สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็พาท่านมา ดูนะครับ การที่เราจะได้ต้นพันธุ์สักต้นนะครับ ไม่ใช่เรื่องยากนะครับ ก็อยากจะแนะนำนะครับ ท่านที่ กำลังคิดจะปลูกทุเรียนนะครับ แล้วก็ต้องการจะประหยัด ค่าใช้จ่ายนะครับ วิธีการได้ต้นพันธุ์ดีนะครับ ไม่ยากนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้นะครับ เป็นช่วงฤดูฝนเป็นช่วงที่ กิ่ง แขนงนะครับ แตกออกมาเยอะมากเลยนะครับ ก็มาดูครับต้นนี้ก็เป็นทุเรียนหนามดำนะครับนี่ ต้นทุเรียนหนามดำ แล้วก็ มีแขนงนะครับมาดูนะครับนี่มีแขนงนะครับนี่ นี่หนึ่งแขนงอันนู้นก็อีกหนึ่งแขนงนะครับนั่น ยังเล็กอีกบังอยู่นะครับยังเล็กอยู่ นู่นนู่นฝั่งนู้นนะครับมือผมบังอยู่เนี่ยนู่น อ่านั่นอันเล็กกันนะครับ อันเล็กนี่นี่นี่ที่นิ้วผมกระดิกนี่นะครับ เราก็เลี้ยงนะครับเลี้ยงให้โตขึ้นมาหน่อยนะครับ นี่นะครับ พอโตเท่าขนาดต้น ทุเรียนพื้นเมืองที่เราเพาะเมล็ดนะครับนี่เป็น เมล็ดพื้นเมืองนะครับที่เราเพาะเมล็ดลงถุงนะครับ เราแค่มีเมล็ดพื้นเมือง ก็ชำลงถุงเอาไว้นะครับ แล้วก็เมื่อ อมีแขนงแตกขึ้นมานะครับในระดับที่ ต่ำนะครับทำไมถึงผมบอกว่าในระดับที่ต่ำนะครับเป็นระดับที่ทำง่ายนะครับ ดูแลง่ายติดง่าย อ่า ดูนะครับวิธีการทาบเดี๋ยวผมค่อยบอกนะครับว่าทำไมถึงติดง่ายนะครับ อ่านี่นะครับ เราก็แค่ ทาบนะครับนี่ เราก็แค่นำมาทาบแค่นั้นเองนะครับคือปาดเปลือกนะครับ ปาดเปลือกทั้งสองเลยนะครับปาด แล้วก็มาประกบกันนะครับ ปาดทั้งกิ่งพันธุ์ดี ปาดทั้งต้นพื้นเมืองนะครับ ปาดข้างในนะครับหลายคนก็คงจะ เคย นึกออกนะครับการทาบนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาผ้าเทปมาพันแค่นั้นเองนะครับ ก็รอระยะเวลานะครับสองเดือน นะครับสองเดือนหรือว่าได้สักเดือนครึ่งพอได้สักเดือนครึ่งเราก็ค่อยมา บากเตือนนะครับบากเตือนต้นพันธุ์ดีนี่ครับ บากเตือนนะครับ ลอกเปลือกก็ได้หรือจะ ใช้กรรไกรแต่งกิ่งมาคีบนะครับคีบ สัก สักครึ่งของกิ่ง แล้วก็ให้เหลือ อีกครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อที่จะ ให้เขาได้ รู้สึกว่าเขาจะต้องใช้ อาหารจากต้นนี้นะครับ เพื่อที่จะค่อยๆตัดนะครับค่อยๆตัดทางเดินอาหาร จากต้นเดิมของเขานะครับ ง่ายที่สุดก็คือบากเตือนนะครับบากเตือนหรือว่าเอามีดมาขูดเปลือกออกนะครับลอกเปลือกออก ไว้สักหนึ่งส่วนหรือว่าสักครึ่งส่วนก่อนก็ได้นะครับ จากนั้นนะครับ พอเดือนที่สามนะครับ เดือนที่สามเราก็ค่อยมาตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดกึบทีเดียวเราก็จะได้ต้น พันธุ์ดีนะครับ โดยการทาบนี่นะครับ นี่นะครับ นี่คือต้นพันธุ์ดีนะครับ นี่ที่ที่ท่านเห็นนะครับ เห็นอย่างนี้เราก็นำมาทาบ เรื่องง่ายๆนะครับ เพียงท่านเพาะเมล็ดทุเรียนพื้นเมืองไว้นะครับ นี่ต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ ที่ผมบอกว่าข้อดีของการ ทาบในระยะต่ำนะครับ ข้อดีก็คือ เราไม่ต้องมาคอยรดน้ำอยู่นะครับ ไม่ต้องมาคอยรดน้ำอยู่ เพราะฉะนั้น แขนงไหนที่มันต่ำๆนะครับ เราก็ไว้นะครับ อย่างนี้นี่ผมก็ไว้อยู่นะครับ นี่สองสามแขนงตรงนี้ ก็ไว้นะครับ แล้วเราค่อยหาต้นพันธุ์ดีนะครับ เอ้ยหาต้นมะต้นต้นพื้นเมืองนะครับ ที่เราชำลงถุงแบบนี้นะครับ มาทาบนะครับ มาทาบวิธีนี้นะครับ ได้ต้นพันธุ์โดยง่าย แล้วท่านก็ทำเองง่ายนะครับ ดีกว่าไปเสียบยอดบางคนนี่ไปเสียบยอดนะครับ บางคน เอ่อเพาะเมล็ดทุเรียนลงถุงแล้ว ไปเสียบยอดนะครับ ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จนะครับ ยอดเน่า เสียทั้งต้นพื้นเมืองเสียทั้งยอดที่หาไปนะครับ แต่ถ้าท่าน ใช้วิธีนี้นะครับ ก็ท่านจะได้ ต้นที่ ที่สวยนะครับ ท่านสามารถเลือกได้เลยนะครับ แล้วท่านดูครับสวยนะครับพอเรามาทาบแบบนี้ติดง่ายนะครับ ติดง่าย อันนี้ถ้าเป็นกิ่งข้างนะครับ เราก็จะ เอ่อได้ หลายต้นนะครับ แล้วแต่ว่า กิ่งข้างนั้นจะมีกี่กิ่งนะครับ มีกิ่งแขนงแตกออกไปกี่กิ่งอ่าท่านดูนะครับนี่ กิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ดู นี่นะครับได้หนึ่งสอง สามสี่ห้าได้ห้ากิ่งนะครับ อ่านี่นะครับ นี่ยอดมันไม่สวยผมตัดทิ้งนะไม่เอาตรงนี้นะครับ ก็ต้องใช้เชือกนะครับ ยึด นะครับ ยึดให้มันต่ำลง คือโยงลงไปให้ต่ำนะครับนี่กดลงให้ต่ำเสร็จแล้วเราก็นำต้นทุเรียนพื้นเมืองนะครับ มาทาบนะครับ นี่วิธีนี้ง่ายสุดนะครับ แล้วก็สามารถได้ต้นพันธุ์ ง่ายๆเลยสำหรับมือใหม่ๆนะครับ มือที่เรา คนที่ลองเพาะเมล็ดแล้วก็ ไม่สามารถที่จะหายอดหรือว่า เลือกยอดไม่เป็นนะครับ เสียบยอดทุกครั้งไม่เคยติด เราก็สามารถทำได้ง่าย ๆ แบบนี้นะครับ โอเคครับนำมาเป็นไอเดีย นำมาเป็นแนวทางนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปนะครับ เอามาให้แบ่งปันให้กับ ทุกคนทุกท่านที่อยากจะได้ต้นพันธุ์นะครับ ลองฝึกทำกันดูนะครับ สำหรับท่านที่อยากได้ต้นพันธุ์ ด้วยตัวเองนะครับ ทำเองใช้เองนะครับ สำหรับท่านที่ทำแปลงเล็กๆนะครับค่อยขยับขยายไปเรื่อยๆนะเพียงแค่เรามี เมล็ดทุเรียนพื้นเมืองมาเพาะลงถุงนะครับ ช่วงนี้ก็ยังพอมีนะครับเมล็ดทุเรียนพื้นเมืองท่านที่อยากจะได้เมล็ดทุเรียนพื้นเมืองนะครับรีบทักรีบทักทายมานะครับ ก็ประมาณสัก สิบวันไม่เกินนะครับก็ก็ก็หมดแล้วนะครับก็หมดแล้วสำหรับฤดูกาลนี้เมล็ดทุเรียนพื้นเมืองนะครับ โอเคครับคลิปนี้มาแบ่งปัน การได้มาต้นพันธุ์นะครับไม่ยากนะครับไม่ยากวิธีนี้นะครับ โอเค วันนี้ก็เป็นการ มา ทาบต้นพันธุ์น้ำดำนะครับต้นพันธุ์น้ำดำโอเคครับขอบคุณครับ ลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ สอบถามได้นะครับทักทาย ไอ ดี ไลน์มาได้นะครับ นี่นะครับเป็นน้ำดำต้นคู่นะครับ เป็นน้ำดำต้นคู่ ผมมาถ่ายใกล้มืดนะครับรูปอาจจะไม่สวยนะครับ โอเคครับ ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ